ตำนานกระบี่หันซานตอนที่สิบหนึ่งผู้อยู่บนมรรคาเดียวกัน ผู้รับใช้หนุ่มมองไปทางฝูงชนพูดอย่างลังเลเช่นนั้น เช่นนั้นข้า เมิ่งเสวียหลียิ้มเข้าอกเข้าใจทางนี้ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ลำบากเจ้าแล้ว ผู้รับใช้หนุ่มกล่าวว่ามิกล้ามิกล้า หากผู้อาวุโสจำทางไม่ได้พรุ่งนี้ข้าจะมานำทางให้อีกครั้ง เมิ่งเสวียหลีบอกว่าไม่ต้องยุ่งยากผู้รับใช้คิดในใจผู้ร่วมบำเพ็ญของท่านอารยะกระบี่ผู้นี้อุปนิสัยอ่อนโยนอย่างเห็นได้ชัด เหตุใดยามนั้นถึงถูกเล่าลือว่าเป็นพวกกำเริบเสิบสามโอหังอวดดีได้นะ นอกหน้าต่างเสียงคนเอะอะเมิ่งเสวียหลีนั่งอยู่เพียงลำพังในห้องเรียนว่างเปล่าพลิกเปิดตำราปฐมวิถีแห่งมรรคาของตนเล่มนั้นนี่เป็นหนังสือที่จีเซียวให้เขาเองกับมือเมื่อสามปีก่อนหมอกเช้าค่อยๆจางหายแสงอรุณรุ่งอ่อนโยนจับอยู่บนหน้าหนังสือ ก่อนแดนสนธยาฮันไห่จะเปิดตามแผนที่เจินเหรินเจ้าสำนักได้วางไว้ สองเดือนแรกตอนกลางวันเมิ่งเสวียหลีต้องมาเรียนหนังสืออยู่ที่วิหารถกสัจธรรม ตอนเย็นไปอ่านหนังสือที่หอเก็บคัมภีร์สามวันที่ไม่ต้องไปวิหารถกสัจธรรม ก็ให้ไปดูฝ่ายศิษย์ในฝึกกระบี่ที่ลานสำแดงกระบี่แทนอีกสองเดือนหลังให้ฝึกควบคุมเวทศาสตรา ยกระดับความเร็ววิชาตัวเบายามประสบเพศภัยจะได้หนีเอาตัวรอดได้ทัน เจินเหวินเจินเหรินคิดว่าเมิ่งเสวียหลีมีเพียงปราณเท่านั้นที่ฝึกได้สมบูรณ์พร้อมและกว่าครึ่งก็เกิดจากการที่จี้เซียวได้ใช้โอสถวิเศษรีดเล้นรีดเค้นมันออกมาจี้เซียวทำเช่นนี้หาใช่เรื่องแปลกใจอันใดไม่ศิษย์พี่ร่วมสำนักของเขาคือผู้ปรุงโอสถวิเศษที่เก่งสุดในหมู่ผู้บำเพ็ญพรตส่วนสานุศิษย์ในสานุศิษย์ที่เข้าประลองแดนสนธยาฮันไห่ในปีนี้ส่วนใหญ่ล้วนบรรลุสภาวะดับอาสวะทั้งสิ้นเทียบกับเหมิงเสวียหลีแล้วนับว่าเหนือกว่ากันสองสภาวะใหญ่ภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ไม่ฝึกวิธีเอาตัวรอดแล้วจะให้ฝึกฝนอะไรกันการจัดการของเจ้าสำนักตรงใจเมิ่งเสวียหลีพอดีเขารู้สึกว่าการอ่านปฐมวิถีแห่งมรรคาน่าสนใจยิ่งตอนอยู่ในแดนอสูรเขาไม่เคยอ่านหนังสือพวกนี้มาก่อนพรสวรรค์เป็นสิ่งที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของชนเผ่าอสูรมาแต่ไหนแต่ไรการบำเพ็ญเพียรและการต่อสู้ประหัตประหารล้วนเป็นสัญชาตญาณของพวกเขาต่างกับผู้บำเพ็ญพรตในแดนมนุษย์ที่ถนัดเล่าเรียนเขียนอ่านซึมซับความรู้จากบรรพบุรุษรุ่นก่อนๆช่วงแรกของการกลายเป็นมนุษย์เมิ่งเสวียหลีไม่คุ้นชินกับการสูญเสียร่างอสูรที่แข็งแกร่งคิดฝึกพลังสักยะของมนุษย์ก็ให้รู้สึกปวดหัวโชคดีที่ในมือเขามีตำราปฐมวิถีแห่งมรรคาที่ไม่มีประโยคลึกซึ้งเข้าใจยากอ่านแล้วให้รู้สึกเพลิดเพลินเล่มนี้ทำให้เขาเริ่มสนใจในการบำเพ็ญเพียรขึ้นมาทีละน้อย หากรู้แต่แรกว่าเป็นเช่นนี้ตอนเป็นอสูรข้าคงอ่านมันบ้างแล้ว เมิ่งเสวียหลีคิด เขาใช่ว่าจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแดนมนุษย์เลยหาไม่แล้วตอนอยู่ที่นอกแดนนอกพิภพ เขาแน่เลยจะบอกได้ว่าอีกฝ่ายคือจี้เซียว ตำราปฐมวิถีแห่งมรรคาเขาเองก็รู้จัก เป็นตำราพื้นฐานที่พบเห็นได้ทั่วไป แต่เมิ่งเสวียหลีกลับรู้ว่าตำราในมือเขาเล่มนี้เป็นหนึ่งไม่มีสอง เพราะตำราเล่มนี้จี้เซียวเจินเหลินเขียนขึ้นจากประสบการณ์ของตนเอง ไม่อย่างนั้นแล้วตำราวิถีมรรคาของใครเล่าจะมีภาพร่าง สิงสารสัตว์วิหกสกุณาสิ่งของล้ำค่าพืชพันธุ์แปลกประหลาดสารพันสารพัดได้ ซ้ำยังเป็นภาพสีอีก โอ้สุดยอด เจ้าเป็นเด็กใหม่หรือในห้องเรียนไม่อนุญาตให้อ่านนิยายอาจารย์อาจตำหนิเอาได้ เมิ่งเสวียหลีเงยหน้าขึ้นตามเสียงที่นั่งข้างๆมีเด็กหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งนั่งอยู่ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ได้เข้าศึกษาตำราเช้าเมื่อครู่หลังผ่านประตูเข้ามาสายตาของอีกฝ่ายก็จับจ้องอยู่ที่ม้วนหนังสือในมือเขาไม่วางตา จมูกปากคิ้วคางของเด็กหนุ่มผู้นั้นล้วนได้รูปอาภรณ์พรตอาภรณ์พรตบนตัวแม้จะมีรูปแบบเหมือนกับคนอื่นแต่กลับแฝงไว้ซึ่งลายปักสีเงินเต็มตัวส่องประกายระยิบระยับอยู่กลางแสงอรุณแลดูงดงามล้ำค่า เมิ่งเสวียหลีปิดหนังสือเด็กหนุ่มมองดูตัวอักษรปฐมวิถีแห่งมรรคาบนหน้าปกเขาเบ้ปากวิธีนี้คร่ำครึเสียจริงก่อนหน้านี้ข้าเคยเขียน บทบันดาลผลแห่งกรรมไว้บนปกนอกด้วยซ้ำทว่าไร้ประโยชน์ขณะที่เมิ่งเสวียหลีกำลังจะเปิดปากเสียงเอะอะมะเทิงที่นอกประตูก็ดังขึ้น ครั้งมุงดูกันเสร็จทุกคนก็กรูกลับเข้ามาในห้องเรียนพวกเขาต่างวิพากษ์วิจารณ์ต่างกันไปต่างๆนานาพลางจัดโต๊ะกลับเข้าที่เข้าทางตั้งวางน้ำหมึกพู่กันเขาเดินเร็วมากข้าเห็นไม่ชัดไม่รู้หน้าตาหล่อเหลาจริงหรือไม่ข้าเห็นแล้วร่างเสด็จวิญญาณกระบี่ก็แค่สองตาหนึ่งจมูกเท่านั้นปากครึก็ไม่มีมากกว่าชาวบ้าน ฮ่าฮ่าคัมภีร์เต๋ากล่าวไว้ว่าผู้ริษยามิดีงามเจ้ามันขี้อิจฉา แม้วิหารถกสัจธรรมจะอยู่ในหานซานแต่ก็อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกของปุถุชนกับโลกของผู้บำเพ็ญพรต เด็กหนุ่มอายุสิบกว่าปีเหล่านี้ต่างมาจากทั่วแดนมนุษย์ชีวิตยังไม่ดำเนินอยู่บนมรรคาวิถีหรือไม่ก็เพิ่งดึงปราณเข้าร่างได้ไม่นานวิธีการบำเพ็ญเพียรก็ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกเพ้อฝัน จู่ๆก็มีคนพูดขึ้นว่าศิษย์น้องเปี่ยมพรสวรรค์คนนี้คงไม่เข้าร่วมการสอบใหญ่ปลายปีนี้กระมัง จู่ๆห้องเรียนก็เอ็ดอึ้งยิ่งกว่าเก่าจนหลังคาแทบถล่ม ไม่มีทางต่อให้มีพรสวรรค์เพียงใดยังไงก็แค่สองเดือนเท่านั้นเขาจะเอาปัญญาที่ไหนดึงปราณเข้าร่างได้ทัน เจ้าไม่เคยเห็นร่างสถิตวิญญาณกระบี่แต่กำเนิดและรู้ได้อย่างไรว่าไม่มีทาง เช่นนี้ข้าต้องแย่แน่ๆอุตส่าห์เตรียมตัวมาต้องสองปีตั้งใจว่าปีนี้จะเข้าร่วมการสอบ เกิดถูกเอาไปเปรียบเทียบกับศิษย์น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่คราวนี้จะให้เอาหน้าไปไว้ที่ไหนเล่า การสอบประจำปีของวิหารถกสัจธรรมแห่งหานซานมีอาวุโสที่ปรารถนารับศิษย์เป็นคนทดสอบ คำนับอาจารย์ว่ากันด้วยวาสนาพูดง่ายๆก็คือแล้วแต่ดวงหากในใจปรารถนาจะคำนับท่านอาจารย์เจ้าสำนักเป็นอาจารย์แต่กลับบังเอิญเจอเข้ากับช่วงระยะเวลาที่ท่านเจ้าสำนักไม่รับศิษย์เช่นนั้นคงได้แต่ทอดถอนใจด้วยไว้วาสนา บรรยากาศในห้องเรียนคึกคักเมิ่งเสวียหลีแอบถอนหายใจนึกอิจฉาเด็กหนุ่มเหล่านั้น แต่ว่าเด็กหนุ่มที่ไม่ได้เข้าศึกษาตำราเช้าคนนั้นกลับต่างจากคนอื่น อย่าไปฟังที่พวกเขาพูดเลยเด็กหนุ่มในอาภรณ์ผ้าดิ้นเบ๊ปากน้อยๆหันข้างกระซิบพูดกับเขา มีศิษย์น้องเปี่ยมพรสวรรค์คนนี้อยู่การสอบใหญ่ปีนี้ประมุขยอดเขาทั้งห้าต้องมาดูแน่ เทียบกับปีก่อนๆแค่อาวุโสว่างงานคนสองคนที่มายังไงก็ดีกว่ามากแต่เช่นนี้จะมีผลส่งผลดีกับพวกเราไม่มีผลเสียเมิ่งเสวียหลีสีหน้าสับสน หานซานยอดหกยอดเขาแต่กลับพูดแค่ห้ายอดเขายอดเขาซางชุนของพวกเขายังอยู่มิใช่หรือไร เด็กหนุ่มในอาภรณ์ผ้าดิ้นเห็นเขาสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับหรูหราดูไม่ธรรมดายิ่งเห็นได้ชัดว่า เป็นผู้อยู่บนมรรคาเดียวกันถึงได้ยอมคุยกับเขาศิษย์น้องคนนั้นข้าเห็นแล้วแค่เด็กขี้โรคกระเสาะกระแสะคนหนึ่งมีคุณศัพท์เหมือนกันอย่างไร เขาไหนเลยจะเทียบเทียบกับ จี้เซียวเจินเหรินได้เด็กหนุ่มพูดอย่างเย่อหยิ่งร้อยปีก่อนทวดข้าเคยสนทนากับอริยกระบี่อริยกระบี่ยืนอยู่บนก้อนเมฆท่วงท่าของเขาเป็นหนึ่งไม่มีสอง เมิ่งศิลาหลีคิดอยู่ในใจร้อยปีก่อนเจ้ายังไม่ทันได้เกิดด้วยซ้ำพูดจาอย่างได้เห็นด้วยตาตนเอง แต่ว่าคนได้ยินกล่าวยกย่องจี้เซียวอยู่ข้างหูเช่นนี้เขาเองก็อดพยักหน้าคิดติดติดกันไม่ได้อืมอืมเด็กหนุ่มอภรณ์ผ้าดิ้นเห็นเมิ่งเสวหลีตอบรับเช่นนั้นเขาก็ให้รู้สึกว่าวีรบุรุษผู้กล้าคิดอาจเฉกเช่นเดียวกันจึงยิ้มคุยยิ่งติดลม บ้านของบรรพบุรุษข้ามียันคุ้มเรือนผีมือ มียันคุ้มเรือนฝีมือของอริยกระบี่ด้วยชั่วชีวิตของอริยกระบี่ทิ้งภาพวิจิตรอักษรไว้ไม่มาก ขณะที่หันซานเองจะมีอยู่แค่ภาพเดียวในขนาดกลางบนยอดเขาจงปี้เท่านั้น ใช่ใช่แล้วเมิ่งเสี่ยวหลีคิดในใจถูกแล้วขนาดบนยอดเขาสางชุนก็ยังไม่มี สุดหล้าเขาเขียวพบพานผู้รู้ใจเด็กหนุ่มประสานมือกระฉับกระเฉงเรียนตามตรงข้าน้อยเหลนของปรอาจารย์หลิงจีหลานของนักพจน์ชงหยวนบุตรชายเจ้าเมืองไปหลูว่าที่เจ้าเมืองไปหลูนามอี้ชีฉูมิทราบสหายผู้นี้ชื่อเชียงเอ้ยชื่อเรียงเสียงใด ว่าที่เจ้าเมืองไปหลูนามอี้ฉีชูมิทราบสหายผู้นี้ชื่อเรียงเสียงไร เมิ่งเสวียหลีสับสนงุนงงเจ้าชื่อไปไปอะไรนะ ไปฉีชูสายอีข้าเมิ่งเสวียลี่ ที่แท้เจ้าคือเมิ่งจู่ๆเด็กหนุ่มก็ชะงักค้างสีหน้ากลับกลายเป็นพิลึกพิลั่นชายชราในอาภรณ์สีน้ำตาลยื่นมือไขว้หลังอยู่หน้าประตูเหล่าสานุศิษย์ต่างใบหน้าซีดเผือด ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจต่างรีบก้มหน้าอ่านหนังสือชายชรารูปร่างผอมสูงสายตาดังอสนีบาตกวาดมองไปรอบๆช้าๆก่อนจะเดินตรงมาทางเมิ่งเสวียหลีเมิ่งเสวียหลีคิดคนผู้นี้คงเป็นอาวุโสผู้สอนชายชราก้มมองเขาปราดหนึ่งพูดตรงไปตรงมาไม่มีท่าทางเกรงอกเกรงใจอันใด อาวุโสม่องข้ารู้ว่าท่านฐานะสูงส่งทว่าเมื่อเข้ามายังห้องเรียนในห้องนี้ก็ต้องทำตัวเช่นเดียวกับศิษย์คนอื่นๆเคารพกฎของวิหารถกสัจธรรมมาถึงที่นี่ตรงเวลาช้าแม้เพียงเค่อไม่ได้การบ้านต้องส่ง ขาดไม่ได้แม้อักษรเดียวหากทำไม่ได้ขอเชิญท่านกลับยอดเขาฉางชุนให้เจินเหลินเจ้าสำนักหาผู้มีความสามารถอื่นสอนท่านแทน เพียงเคอ แม้เคอก็ สิบห้านาทีนะ ช้าแม้เพียงเคอช้าแม้เพียงสิบห้านาทีสานุศิษย์ทั้งหลายไม่มีใครกล้าเงยหน้าทำให้เพียงทำได้เพียงคอยเงี่ยหูฟังว่าผู้ร่วมบำเพ็ญของอริยกระบี่จะตอบอีกฝ่ายเช่นไร เมิ่งเสวียหลีไม่สนใจคำพูดท่อนหลังของอีกฝ่ายเขาเพียงพยักหน้าตอบว่าได้ครับท่านอาจารย์อาวุโสผู้สอนตะลึงงันเหมือนไม่คาดหมายมาก่อนสีหน้าอ่อนโยนลงกว่าเดิมมากส่วนเรื่องงานเล็กน้อยอย่างเก็บกวาดห้องเรียนให้นักพจน์น้อยบนยอดเขา ของท่านทำแทนก็ได้ท่านไม่ต้องลงมือเองเมิ่งเสวียหลียังคงพยักหน้ารับ อาวุโสผู้สอนพึงพอใจเดินกลับไปด้วยท่าทางสง่าผ่าเผยยกชายเสื้อขึ้น นั่งลงบนเก้าอี้หวายที่ตั้งอยู่ชิดผนังพอเขาเรียกศิษย์คนหนึ่งขึ้นมา คัมภีร์เต่าที่ข้าสอนไปเมื่อวานไหนเจ้าลองท่องให้ข้าฟังสิบนผนังขาวสะอาดสะอ้านมีภาพอักษรเคารพครูบาน้อมนำคำสอนเขียนด้วยหมึกเข้มแขวนไว้ แสดงความน่าเกรงขามของอาวุโสผู้สอนคนนี้ออกมาอย่างชัดแจ้งส่วนเด็กหนุ่มสวมอาภรณ์ผ้าดิ้นที่ชื่อว่าอี้ชีชูนั้นยังคงมีท่าทางเหม่อลอยเขากระซิบ เจ้ากับจี้เซียวเจินเหลินเป็น เป็น เป็นอะไรเหรอผู้ร่วมบำเพ็ญเมิ่งเสวียหลีตอบ จบตอนครับ ผู้ร่วมบำเพ็ญจริงๆคืออะไรอ่ะ คู่ผัวตัวเมียหรือคู่สามีภรรยาเหรอ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะมีอธิบายอย่างละเอียดนะว่าคืออะไร ขอบคุณครับ